สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้ว มีสินค้ามารีวิวมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับจะเป็น เครื่องตัดไฟเบอร์นะครับหรือว่าเครื่องตัดเหล็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับแบรนด์เดิมนะครับที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ SKY นะครับ SKY Tools นะครับ ที่ผมได้รีวิวหินเจียไปนะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลย สั่งเจ้าไฟเบอร์มานะครับตัดเหล็กนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับยี่ห้อเดียวกัน ได้มาในราคาโปรโมชั่นนะครับในวันที่ 10 เดือน 10 ที่ผ่านมานะครับวันที่ 10 เดือน 10 ที่ผ่านมา ในราคาแค่ 1,200 ต้นๆนะครับ1,200 ต้นๆเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะ มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตัดแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชมมาแกะกล่องกันก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็น โมเดลนะครับ SKY 355 นะครับ SKY 355 ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 2,800 วัตต์ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ SKY Tools หรือว่า Sky เป็นตัวย่อนะครับ ใช้หินเจียแล้วติดใจก็เลยมาลอง เจ้าตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้เป็นประแจขันนะครับสำหรับ ถอดเปลี่ยนใบนะครับถอดเปลี่ยนใบ บอกเลยว่า หนักมากนะครับ ยกทีกล้ามขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษและก็เป็นภาษาไทยนะครับ เข้าใจง่ายเพราะมีภาษาไทยมาให้ด้วย ก็จะบอกนะครับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ แกะยังไงถอดยังไงนะครับ บอกละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามี น็อตสกรูตรงไหนบ้างนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานแบบเบื้องต้นนะครับ แบบเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ SKY Tools ตรงนี้ จะมีสติกเกอร์บอกนะครับ ยี่ห้อรุ่น แล้วก็ กำลังวัตต์ความเร็วรอบนะครับ จะอยู่ที่ 4,100 รอบ 4,100 รอบไม่มีโหลดนะครับ ก็คือไม่มีการตัดนั่นเองนะครับ 4,100 รอบต่อนาที ตัวนี้จะเป็นสายไฟ ก็ถือว่าค่อนข้างหนาอยู่นะครับ ค่อนข้างหนาอยู่ น่าจะความยาวน่าจะสักประมาณ1 เมตรได้นะครับ ประมาณนะครับประมาณ1 เมตร ตัวนี้จะเป็นสลักนะครับสลักล็อก เวลาไม่ใช้งานนะครับเราก็นำมาคล้องได้เลยนะครับคล้องตรงนี้นะครับ นี่ครับ เวลาใช้งานนะครับก็ทำการปลดออก ปลดโซ่ตัวนี้ออก แค่นี้ก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะปรับองศาในการตัดได้นะครับว่าจะต้องการตัดกี่องศานะครับ สามารถคลายน็อตตรงนี้นะครับสามารถปรับตั้งองศาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นใบตัดมีใบตัดแถมมาให้นะครับ1ใบ เป็นใบ14 นิ้ว ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกใบนะครับประมาณว่าเป็นตัวล็อกใบนะครับตรงนี้นะครับเวลาเปลี่ยนนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นไกเร่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ล็อก ไกคันเร่งนั่นเองนะครับตรงสีดำตรงนี้นะครับ นี่ครับให้เห็นกันชัดๆตรงนี้เป็นไกคันเร่ง ค่อนข้างที่จะหนืดนิดนึงนะครับหนืดนิดนึงนะครับอาจจะแรกๆอาจจะมีความฝืดนะครับของไกคันเร่งนะครับ แต่ลองกดแล้วก็โอเคนะครับไม่ได้แข็งมากนะครับไม่ได้แข็งมากก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับแต่ไม่ได้นิ่มนะครับไม่ได้นิ่มแต่มันเวลากดนะครับจะทำให้รู้สึกของจังหวะในการกดนะครับในการกดนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่ากดแล้วนะครับกดแล้วนะครับนี่ครับจะมีเสียงด้วยนะครับ จะมีเสียงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับเวลาเรากดปล่อยกดปล่อยนะครับ วัสดุนะครับภายนอกนะครับก็ดูโอเคนะครับดูแข็งแรง ความหนานะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคุณผู้ชม ปรับผมกล้องนิดหนึ่งความหนาของเหล็กนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ ในเกรดใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับพื้นนะครับ มันจะ ทำแบบสักๆนะครับแบบสักๆแต่ว่าออกแบบได้ดีนะครับสวยออกแบบได้ดีเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวจับเหล็กนะครับเวลาเราตัดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้สามารถยกได้นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนั่นเองนะครับเวลาล็อกนะครับหลังจากนั้นก็ทำการหมุนนะครับ ล็อกเหล็กให้แน่น นะครับประมาณนี้นะครับการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวตรงนี้นะครับจะต้องตั้งให้ตรงก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับมันยังไม่ตรงนะครับคุณผู้ชม มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ เวลาเปลี่ยนใบนะครับ สามารถถอดตัวนี้ออกนะครับ หรือไม่ถอดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถอดนะครับ เราสามารถที่จะเอาประกับใบตัวนี้นะครับ ออกมาได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับบังสะเก็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับครอบคลุมใบตัดนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับที่มันสักๆนะครับ มันสักๆมันดูสวยงามดีนะครับ มันดูสวยงามดีนะครับคุณผู้ชม มันออกแบบมาคล้ายๆ Kevlar นะครับ แต่มันไม่ใช่ Kevlar นะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ ออกแบบได้ดีในราคาแค่ พันต้นๆนะครับใครอยากได้ถูกๆแบบผมนะครับ ก็ต้องซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันที่ 10 เดือน 10 นะครับ หรือ 11 11 นะครับ หรือ 12 12 ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละเดือนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปทดสอบ ฟังเสียงมอเตอร์กัน ทดสอบตัดดูกันนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ในราคาแค่นี้นะครับ ไปทดสอบกันเลย ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ ทดลอง ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เสียงเครื่องก็นิ่มดีนะครับ เสียงเครื่องก็นิ่มดี ตัวนี้นะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ ออกแบบได้ดี เสียงเครื่องก็โอเคนะครับ ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ เข้ามานะครับ ถ้ามีเสียงแปลกปลอมมันน่ากลัวนะครับ การแกว่งของใบนะครับ ถ้าถามว่ามีไหมมีนะครับ น้อยมากนะครับ น้อยมากในการแกว่งนะครับ ในการตัด ถือว่าไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวจริงๆ ถือว่าเทียบกับราคานะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ แบรนด์อื่นๆ ก็ถือว่าไม่ต่างนะครับ ไม่ต่าง ส่วนความคงทนนะครับ ต้องดูระยะยาว ใครที่มองหาอยู่นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าราคามันจะถูกกว่านะครับคุณผู้ชม ราคามันจะถูกกว่า นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่อง b&m Channel ด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมารีวิวอะไรนะครับ จะมาทำอะไรนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ มีสินค้าใหม่ๆ เข้ามารีวิวให้ได้รับชมอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าระยะยาวนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับในการใช้งานนะครับ มันจะทนไหมนะครับ จะดูได้สักกี่ปี นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ผมจะมาลงคลิปแจ้งทันทีนะครับคุณผู้ชม ถ้าผมไม่มีคลิปมาลงแจ้งนะครับ แสดงว่าสินค้าตัวนั้นนะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับตั้งองศาได้เลยนะครับ ต้องการตัดกี่องศานะครับแล้วแต่คุณผู้ชมได้เลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับเป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งนะครับ มิล2นะครับก็ตัดได้สบายนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับโอเคนะครับถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมสอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับจะตอบคอมเมนต์ทันทีนะครับที่เห็น คอมเมนต์เข้ามานะครับคุณผู้ชมแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ